ชนะที่เราวิ่งแพ้เลย
ไปจับมือด้วย
พามาดูตลาดนะครับ นี่นะครับ
เอาไหนล่ะ อ่ะเบลไปเอาแพด
ตลาดนัดย่อมย่อม
เบลมาไปเอาเล่นไอแพดกัน ไอแพดไอเซีย
วิ่ง
อ๋อ
วิ่งเลย วิ่งไหม ใส่บิกินี่วิ่งกันเต็มเลย
<laughs> พาไปดูตลาด พาไปดูตลาดนะครับ รอบๆนี่เป็นตลาดหมดเลยนะ เออ ก็ มาเที่ยวพัทยาก็มา มาเที่ยวกันได้นะครับ
นี่มาแล้ว
ตอนเย็นก็มาวิ่งออกกำลังกาย จุด จุดตรงนี้เขาเรียก หาดกระทิงลายนะครับ นี่ พาไปดู
น้ำแข็งใส
หาดกระทิงลาย
เออคนเชื่อจริงว่าอยู่ไมอามี่ถ่ายรูปมันไป
<chuckles>
ไมอามี่เออไอพวกไอพวกที่อยู่มานี่แท็กแท็กมาเต็มเลย ในในไอ
อ่ะ
อินสตาแกรม
อ๋อ
ทักมาเต็มเลย <laughs> นี่เราอยู่ไมอามี่จริงๆ <laughs> เช็คอินที่นั่นเลย ตลกเลยอ่ะ เอ้ามันตลาดหน้าใช่ป่ะ
ร้านอาหารเหมือนกัน
มันน่าเป็นอะไรตลาด
ร้านอาหาร
ตลาดคนเดินป่ะ
หาดนี่ยาวมากนะครับ
เออตรงนี้มันนั่งเรื่องน่านั่งเลยนะเอามันโต๊ะแล้วมานั่งเลยนะ
อืม เขาก็
work ดีว่ะ ดีกว่าบางแสนเลย
ชิลๆนะ แถวนี้นะ
เออ เพิ่งรู้ว่าตรงนี้มีมีเหมือนกันนะ ถ้าไม่รู้เลยถ้าไม่มาพักที่นี่
อืม พอเดินเข้ามานี่ก็เจอเป็นเหมือนอีกเมืองหนึ่งอะ ออกกำลังกายไปด้วย แล้วก็เหนื่อยแล้วก็หาอะไรกิน
<laughs> แล้วก็ไปนอน
อ่า แล้วก็ไปนอน <laughs> นี่เนี่ยมหาชนซีฟู้ดนะครับ อยู่ข้างหน้า มหาชนซีฟู้ด ก็ หาดสวย ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เขาก็มาปิกนิกกันเนาะ อืม คลิปนี้จะยาวหน่อย นี่เดินมาจนสุดแล้วนะ ข้างหน้าก็จะเป็นร้านอาหารเหมือนกัน เนี่ย ร้านอาหารเหมือนกัน
เป็นตลาด
ตลาดอ่ะ
หรือเปล่าไปดูกันนั่นแหละเหมือนตลาดอะ
อ่า พาเดินไป
ตลาด
ชิวๆ
เตะบอลตรงนี้นะ ก็คนนั่งเต็มเลย
อืม
ตรงนี้นั่งแล้ว
แต่ วันนี้พระอาทิตย์ ตกไม่สวยเท่าไหร่ เมฆมันบัง
เออ ฝนจะตกอะฝั่งนู้นนะ
ฝนมันจะตกหน่อย ให้ดูหาด ดูคนนั่งชิลนะครับ เต็มเลย เห็นไหม ก็มากันเป็นครอบครัวเนาะ มาเป็นครอบครัว มาเป็นคู่รักนะ <laughs> เพื่อน อะไรเนี่ย หมึก หมึกมาคลื่น ร้านอาหาร
ไอติมมา วางบอลเตะบอล เตะอะไรตรงนี้ เตะบอลตรงนี้เลย
ตึกมาคลื่นนะครับ อ๋อพอเดินเดินต่อไปก็จะเป็นตลาดย่อยนะครับ
คนเยอะเหมือนกัน
เหมือนเมื่อกี้เลย เหมือนเมื่อกี้ เมื่อกี้ก็ตลาดย่อย
ตลาดเยอะเหลือเกิน
เออ ตลาดเยอะ ติดต่อกันเลยอ่ะ
ก็คนเยอะมาก ไม่รู้ทำอะไร โอ้โหพากูแม่พากู สองตัว
พาไปดูตลาด อันนี้ตลาดใหญ่หน่อย อ๋อ ก็เหมือนตลาดทั่วๆไป
ขายทุกซอยที่แค่
ใช่
เบิร์ดบอก
ก็เหมือนตลาดบ้านเรา โอ้โหดูสิ นี่ก็เชีย
ผลไม้มีผลไม้เหรอ
บรรยากาศ มีผลไม้ มีส้มตำ มีหอย มีปลาเผานะครับ ปลาเผา เสื้อผ้า เสื้อผ้านะครับ
ไม่ได้สิบบาท
ฮะ
ห้าสิบบาท
อะไร
แว่นอ่ะ
อ๋อ ไม่เอาแล้ว <laughs>
อ่า ไปใส่รอบหน้า
ไม่ ไปซื้อแถวบ้าน
สายการบินเนี่ย
อืม รถด่วนนะ แมลงทอด อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นกับแกล้มนะ เป็นโซน หลังตลาดละ มีที่นั่งชิวๆ
<laughs> หมามันนอนเต็มหมดเลย
อ่า ก็ เยอะนะครับ ก็เป็นตลาดแบบ ทั่วๆไปนะ ก็ ถ้ามาพักที่ โรงแรมนะครับ ชนนะครับ ที่ผมพักนะ ก็เดินเดินมาได้เลย เรียบ อ่า ทะเล เรียบ ริมทางทะเลมาได้เลย พอดี ของกินเยอะ มีที่นั่งก็เยอะนะครับ ก็ น่าสนใจมากเลย ของก็ราคาไม่แพง โอเคนะครับ แค่นี้ก่อน ข้าวจี่ข้าวจี่
ไม่ร้อนไม่อร่อยอะ
อร่อยอยู่ มันไม่เหนียว
เออ ไม่เหนียวอะ
อืม ไม่เหนียว อร่อยมาก
เอาเลยโอ้ย
อันละสิบบาทสองอันยี่สิบ
ก็ถูกอะ แต่ท้าตรงนี้ก่อน